สวัสดีค่ะ พบกับรายการ CPW Weekend ดิฉันนางสาวสุวัสราสุภเอม หรือน้องจิ๊บเองค่ะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะคะ ศูนย์ส่งเสริมการใช้ท้องฟ้าจำลองด้านประยุกต์ ได้จัดกิจกรรม Astronomy Day เพื่อส่งเสริมและพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของนักเรียนด้านดาราศาสตร์ อันเป็นรากฐานการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทั้งนี้ศูนย์ส่งเสริมการใช้ท้องฟ้าจำลองเพื่อดาราศาสตร์ประยุกต์ ได้เชิญกองอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรณี กรมทรัพยากรธรณี และสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิศาสตร์สนเทศ หรือ จิสด้า มาให้ความรู้นักเรียนในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารสันทนาการและกีฬา อาจารย์วิทยาสมาหาร เพื่อการเรียนรู้แบบองค์รวมจากน้ำสู่ฟ้า และกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยนะคะ โรงเรียนชลประทานวิทยาแผนกมัธยมศึกษา ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพี่สอนน้อง บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ แสดงถึงความเอื้ออาทรและสัมพันธภาพอันดี ที่พี่ๆมัธยมปลายได้สอนหนังสือให้กับน้องๆประถมค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ฉันพี่น้องชปว ว่าแต่คือกิจกรรมอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมรับน้องม สี่ เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เป็นการต้อนรับรุ่นน้องเข้าสู่มัธยมศึกษาตอนปลายอย่างเป็นทางการ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
สักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มตะแลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง หัวซ้ายก็มาหัวซีก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย
บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยใช่ไหมคะ น้องจิ๊บเองเนี่ยก็เป็นเด็กม สี่ ที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้เหมือนกันค่ะ เป็นกิจกรรมที่แสนจะน่ารักมากๆเลย และพี่ๆทุกคนนะคะ เป็นมิตรและก็ใจดีและก็ต้อนรับน้องๆทุกคนมากๆเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้า CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดตอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไง วันนี้จะเอาผัวไม่เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย